ผ้าก็ไม่ห่มหลุดลุ่ยมันนี่นะยาย ห่มผ้าสิคะ
หนาวสิ
อืมต้องคอยดูเนี่ย เนี่ยเดี๋ยวนี้ผ้าผ่อนทำไมไม่ค่อยจะห่มแล้ว ดิ้นเหรอ
ฮะ
นอนดิ้นเหรอ
ไม่รู้สิ
ฮะผ้าห่มก็ห่มหลุดหมดเนี่ยโอ้โห
ไม่รู้
ไม่รู้เหรอทำไมไม่รู้คะ
ไม่รู้อ่ะ
เป็นอะไรแล้ววันนี้เป็นอะไรหรือเปล่า
ไม่ค่อยดีสิ
อาการมันเป็นยังไงบอกมา หืม
ร้อนไหม
หืมอุ่น
ร้อนไหม
อุ่นอุ่น
ฮะ
อุ่นอุ่น คนก็ต้องตัวอุ่นอุ่นนี่สิจะตัวเย็นก็ไอยา <laughs> ฉันวิ่งหนี <laughs> ฮะ
อืม
เนี่ยตัวอุ่นๆก็อย่างนี้แหละถ้าตัวเย็นนะฉันวิ่งหนีเลย <laughs> ไม่เอาแล้วนะแต่ตัวเย็นนะรู้เปล่า
อืม
ต้องตัวอุ่นๆอย่างนี้หลับดีไหม
อืมโอเค
หลับดีเหรออืม
อืม
หนาว กอดหน่อยกอด
หนาว
โอ้โหกระเป๋าตังค์อยู่ไหนวะเนี่ย
ไหนไหม
ฮะอยู่ไหนอะ
ไหนไม่รู้เนี่ย
อืมปล่อยมัน เดี๋ยวจะให้อีก
ไม่ให้
เออเออปล่อยมันเถอะนอนนอน พูดถึงกระเป๋าตังค์ไม่ได้เลยเมื่อคืนหลับฝันมั้งป่ะเหรอฝันดีมั้งไหม โอเคนะคะ นอน
จะไปไหนอะเนี่ย
ก็ออกไปหุงข้าวหุงปลาให้ยายกินดูสิ ฮะ ยายก็นอนอยู่ในนี้แหละเนาะ
ลุกไม่ได้
ทำไมลุกไม่ได้อะ
ลุกไม่ค่อยไหววะ
ไม่ไหวไม่มีแรง เหรอ งั้นต้องไปหาหมอแล้วมั้ง
ไม่รู้ไม่
อืม
ต้องไปอะ
ไม่ต้องไปแสดงว่าไม่เป็นไรทุกคน <laughs> ถ้าอาการไม่ดีจะบอกไปหาหมอนะไปเลยนะจะบอกไม่ต้องไปไงแสดงว่าไม่เป็นอะไรใช่ไหม เหรอ อืม
ไม่ใช่นะ
ไม่ใช่อย่างนั้น
ไม่รู้มันเป็นยังไง
เหรออืมหนาวหนาวก่อนเดี๋ยวสายๆค่อยออกข้างนอกนะ
อืม
เดี๋ยวฉันจะไปเตรียมหุงข้าวเนี่ยจะทำอะไรให้ยายกินยังไม่รู้เลย ยายอยากกินอะไรอ่ะ
ไม่ค่อยหิว
ไม่ค่อยหิว ผัดข้าวหรือต้มต้มข้าวต้มหมูกันมั้งนะกินไหมข้าวต้มหมู ฮะ ทำข้าวต้มหมูกินเนาะ
ไม่รู้สิ
ไม่รู้สิ ฉันก็ไม่รู้จะทำอะไรนะเช้าเนี่ย
เอา
เอาอะไร
น้ำข้าวใส่ข้าวก็แล้วกัน
น้ำข้าวใส่ข้าว ก็ต้องหุงเตาถ่านอย่างนั้นนะ
ทำข้าวต้มอ่ะ
เหรอ ฉันก็ต้องหุงข้าวเตาถ่านเหรอ
ไม่ต้องทำมากก็มันกินไม่ค่อยได้อะ
ไม่ทำมาก
ทำหน่อยเดียว
ทำหน่อยเดียว อือ โอ้ย ต้องหุงข้าวเตาถ่านให้ยายกินแล้วมั้ง
นะ
ต้องหุงข้าวเตาถ่าน
ไม่ต้องก็ว่า
ไม่ต้องหรอกว่าไม่กิน
กิน
กินไหม
ไม่กินไม่ได้แล้ว
เหรอ
เดี๋ยวจะล้ม
จะกินอะไร
กินข้าวต้มหรือข้าวสวยเลยก็ไม่ว่า
บ้องใต้
ได้ทั้งนั้น
<laughs> บ้องใต้
ฮะ
บ้องใต้
ไม่รู้
<laughs> บ้องใต้ <laughs> จะกินบ้องใต้เหรอ
น้ำไตอะไรอะ
บ้องใต้อ่ะ
อ้าย เออกินได้นะ เออ เออ
เอ้ย